ดูกันต่อไป
ครับก็ขอบคุณครับแม่แคทพิโตโลกสื่ออิสระขอบคุณ เอ็ม เอส สื่อมืออาชีพสื่อท้องถิ่น
เพราะ ก็ยังมีน้องบอลอีกคนหนึ่งที่ติดตามกับแคทไปทุกสนาม
ครับผม แล้วก็ขณะนี้ก็ยังบันทึกเทปบันทึกเสียงกับผู้บรรยายอยู่ในคู่แข่งขันคู่ ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานครับจะเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือไม่ขณะนี้เข้าจุดปล่อยเข้าเทียบทุนเรียบร้อยออก
เที่ยวนี้จะสงครามจะจบจะสงบสงบในเที่ยวนี้ได้หรือไม่ในเมื่อนั้นไข่เน่าน้ำจากอำเภอบางบุญนาคขึ้นสู้เลยหลังจากไถระยาวใหญ่มานานมานานเที่ยวนี้ขอลงอาสาจะปราบเรือจากสิงห์บางพนมหรือว่าสุธาวดีสงสารถาวดีจากสุโขทัยเรือลำนี้ก็คือเรือของพี่พยัคฆ์จันทมณีอดีตผู้ล่วงลับไปแล้วเอาละไว้เรือพี่พยัคฆ์ทำท่าจะคว้าถ้วยพระราชทานจะขอถ้วยพระราชทานสนามแห่งนี้ได้หรือไม่คำตอบอยู่ที่มนัสไข่เน่ามนัสไข่เน่าพิเชษใครจะสู้ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวดูกันต่อไปในหนาวว่าธิดาราชาวดีจะนำไปแล้วเที่ยวหนึ่งโยกย้ายสายลำโพงไปอยู่ที่ร่องน้ำน้ำเงินมาดูด้วยเที่ยวนี้พี่เชษชัยน้ำสาธิตจะไหวไม่ไหวมีเที่ยวที่สามหรือไม่ใครจะได้ถ้วยพระราชทานไปคอ
เอาแล้วไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องสู้ไหวไม่ไหวก็ต้องพายไหวไม่ไหวก็ต้องสู้ไหวไม่ไหวก็ต้องพายเอาแล้วก็พี่เชษชัยธิดาพี่เชษชัยกับธิดาพี่เชษชัยธิดาเชษชัยธิดาเชษชัยธิดาแล้วก็โยงมือกันครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าและพากันเข้า
ไทย
ผลการตัดสินนะครับในการแข่งขันในเที่ยวที่สองชิงถ้วยพระราชทานผลปรากฏว่า ร่องน้ำน้ำเงินธิดาราชาวดีเป็นฝ่ายชนะไปและของถ้วยพระราชทานในปีนี้ไปครอง
สาธุสาธุขอให้บุญบารมีขององค์หลวงปู่ฤทธิ์คุ้มครองฝีพายผู้ที่ได้มาเยือนเดินทางมาก็โชคดีกลับไปขอขอให้มีชัยชนะวันนี้ทีมงานผู้บรรยายจากเล็กท่าตะเคียนหรือว่าทีมงานของจระเข้เพชรสงแควก็ขอฝากความดีไว้ถ้ามีอยู่ก็ต้อง
ครับ
มอบหมายให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมทองผู้นำท้องถิ่นคือกำนันสุธาสินีแห่งกำนันตำบลจอมทองถ้าผิดพลาดไปบางครั้งคำพูดบางครั้งคนเราพูดเร็วมันก็อาจจะมีผิดอยู่บ้างก็ต้องกราบประทานอภัยครับ
อาจจะ มีผิดมีเพี้ยนบ้างนะครับแต่ก็โอกาสดีๆอย่างนี้แล้วก็ถือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราก็มาทำหน้าที่อยู่ที่นี่
ครับ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือว่า หกสิบ ปีหน้าที่จะถึงปีใหม่ที่จะถึงนะก็ขอให้พี่น้องนั้นโชคดีมีชัยสิ่งหนึ่งประการใดครับผิดพลั้งขออภัยโอกาสหน้าพบกันใหม่พรุ่งนี้ยังไปเจอกันที่บางระกำครับสำหรับวันนี้พร้อมทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพนะทองเปลวิดีโอไม่ว่าจะเป็นโอ๊ตนะครับ มือระนาดมืออาชีพแล้วก็หลายๆส่วนแล้วก็เครื่องขยายเสียงที่มืออาชีพเช่นกันครับหลายส่วนหลายฝ่ายฝากไว้แค่นี้ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับท่าตะเคียนสำหรับจอมทองครับพวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ